คู่นำรายการวันนี้ครับเป็นคู่แรกผาดำอคุณธรกับบัวแก้วชเจริญศิริกรรมการคุณปิยะเหลงสุใจขอบคุณครับ
ชมครับศึกเจ้ามวยไทยพบกับท่านเช่นเคยนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษก็มีเหมือนเดิมก่อนจะดูถึงเรื่องรางวัลพิเศษนั้นเรามาฟังประวัตินักชกก่อนครับ
ค่ะสำหรับประวัตินักมวยนะคะที่มุมแดงก็คือผาดำอคุณธรนะคะน้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้าหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นี่ค่ะมุมแดงที่ท่านเห็นบนจอนี่นะคะ ชื่อจริงของผาดำก็คือทวีพันธ์แม้นพยัคฆ์เป็นชาวจังหวัดชลบุรีชกมวยมาทั้งหมดห้าสิบห้าครั้งชนะสี่สิบห้าครั้งแพ้สิบครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนเพชรมงคลชอชูติรัตน์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปีผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะคือคุณอู๋คุณทรผู้ฝึกสอนคือคุณดำวัดป่าค่ะแล้วก็มาดูมุมน้ำเงินบัวแก้วชอเจริญศิรินะคะบัวแก้วนี่น้ำหนักที่ชั่งมาเมื่อเช้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครึ่งชื่อจริงก็คือชำนาญชินดำเป็นชาวจังหวัดสกลนครชกมวยมาทั้งหมดห้าสิบห้าครั้งชนะสี่สิบครั้งแพ้สิบสองครั้งเสมอสามครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นแพ้คะแนนอนุรักษ์ธรรมชาติที่เวทีราชดำเนินปัจจุบันอายุสิบเก้าปีผู้จัดการก็คือพลโทชัยนันท์เจริญศิริหัวหน้าคณะคือพันตรีบัวทิพย์สายญาติและผู้ฝึกสอนคือคุณชัชวาลถั่วเสถียรค่ะ
แล้วก็รางวัลพิเศษเหมือนเดิมนะครับแอนนาซินยารักษาโรคกระเพาะปวดท้องจุกเสียดแน่นมอบเป็นสวัสดิการเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยถือว่านำแม่ไม้มวยไทยมาใช้นั้นมอบเลยครับถ้านอกได้ หนึ่งหมื่น บาท จระเข้ฟาดหางครับแอนนาซินจ่าย สามหมื่น และชกแล้วเกิดแผลแตกแอนนาซินมีค่ารักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยบาทนะครับแอนนาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหาร ส่วนนักมวยที่ชกดุเดือดครับ โยติก้าบามปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกช้ำบวมมอบเงินสดให้คนละ สองพัน น็อกทุกรูปแบบครับรับเงินสด ห้าพัน จากเอสรูปเอดีสามฝาดำน้ำมันเครื่องสำหรับรถบรรทุก และเป็นการน็อกเร็วในรอบเดือนก็มีสายสร้อยทองคำเส้นหนึ่งจากบ้านสวัสดิการสมาชิกวุฒิสภานครทองปาร์ควิวผ่อนสบายครับเดือนละพันเก้าอยู่ย่านบางบัวทองและบางใหญ่ การแข่งขันจะสนุกสนานเข้มข้นอย่างไรก็พบกับคุณหมึกท่าเตียนครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ก็วันนี้คู่เปิดรายการท่ามกลางสายฝนอันชุ่มชุ่มฉ่ำนะครับ ตอนนี้ฝนฟ้าก็ตกกันทั่วกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ที่บริเวณสนามมวยอ้อมน้อย ฝนตกหนักทีเดียวครับ แต่ว่าแฟนหมัดมวย ยังหลั่งไหลเดินทางทยอยกันมาชมเหมือนเดิมครับ ยังได้รับความสนใจเหมือนเดิม เรามาดูเบื้องหน้าเบื้องหลัง แล้วก็ปูมหลังของนักมวยทั้งคู่ ซึ่งผาดำอคุณธร นักชกฝ่ายแดง ก็ บอกว่าวันนี้ซ้อมมาดีซ้อมที่ค่ายสวานิชชลบุรีโดยมียงยุทธบุญถนอมควบคุมการฟิตซ้อมและวันนี้จะนำชัยชนะ กลับบ้านเกิดเมืองนอนที่ชลบุรีให้ได้ ส่วนบัวแก้ว ชอเจริญศิริวันนี้ นกแลประยุทธ์สายคำไปเรียบค่ายไปถามกันมา ก็บอกว่าซ้อมดีเยี่ยม ออกตู้ต้องชนะแน่นอน แล้วก็บอกว่ามาชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยออกตู้วันนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ต้องชนะด้วยนะครับแต่ว่าผู้ชนะนะมีคนเดียวนะครับใครจะแพ้นั้นคงจะต้องดูกันต่อไปข้อมูลคือนกแรประยุทธ์สายคำประชาสัมพันธ์วิลล่าคาเฟ่ตำนานดาราคืนนี้ที่ตำนานดาราถนนเพชรบุรีพบกับวงซูซูส่วนที่วิลล่าคาเฟ่ วันที่เจ็ดสิงหาสดใสรุ่งโพทองแล้วก็ดาวมายุรี วันที่แปดสิงหาสุรชาติสมบัติเจริญสิบสี่สิงหายอดรักสลักใจสิบห้า สิงหายิ่งยงยอดบัวงามครับเดี๋ยวชมยกที่สองต่อครับ
จบจบเราผ่าน ยกแรกไปนะครับก่อนชมยกสองเราก็ชมภาพช้าของยกที่หนึ่งครับ ทางจังหวัดนครปฐมขอเรียนเชิญท่านผู้ชมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับในการเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจีพระวรราชชายาในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับบริเวณโรงเรียนอินทรศักดิ์ศึกษาลัยอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม วันพุธที่ห้าสิงหาคมนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีเรียนเชิญท่านผู้ชมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทโดยทั่วกันครับ
ครับท่านผู้ชมครับขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับว่าวันนี้ เป็นวันฌาปนกิจศพ คุณสมบูรณ์สวยสำอางนะครับนักพากย์มวยชื่อดังซึ่งจะทำการฌาปนกิจศพ ที่วัดโสมนัสวรวิหารวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาขอกราบเรียนเชิญบรรดาแฟนหมัดมวยนะครับร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับที่วัดโสมนัสวรวิหารครับ มาชม มวยคู่แรกของศึกเจ้ามวยไทยในยกที่สอง ฝ่ายแดงผาดำอคุณธรครับ น้ำเงินบัวแก้วชอเจริญศิริ กรรมการห้ามบนเวทีกรรมการปิยะเหลงสุดใจครับ ผาดำออกแข้งซ้ายมา บัวแก้วนะ วางแข้งขวาไปอีกครับสกัดการบุกของ ผาดำ ผาดำอยู่ชลบุรีครับ บัวแก้วอยู่สกลนคร มาเช้าน้ำหนักมาก็ ผาดำร้อยสิบแปด บัวแก้วร้อยสิบเจ็ดครึ่งครับ วางแข้งขวาโอ้ยโดนหมัดขวาสวนเข้าไปครับกรรมการปิยะเล็งสุดใจนับแล้ว แหมจังหวะที่ออกแข้งขวาไปนะโดนสวนมาด้วย หมัดเลยครับ โอ้โห โดนไปเต็มๆเลยครับตอนนี้ผาดำวางแข้งขวาที่ก้านคอเลย โอ้ย ผาดำไม่ฟังเสียงแล้วครับต่อยขวาไปอีกแล้วขวาไปทีประคัดขวาต่อยขวาต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาเตะขวาก้านคอต่อยขวาไปอีกทีหนึ่งแม่บัวแก้วนี่ทนทายาททีเดียวครับวางแข้งซ้ายไปผาดำต่อยขวาต่อยขวาไปทีต่อยขวาต่อยขวาต่อยซ้าย โอ้ยรับไปเต็มๆทีเดียวครับทางด้านของบัวแก้ว โดนทั้งหมัดโดนทั้งแข้ง พาดก้านคอไปด้วยครับถ้า น็อกด้วยก้านคอนี่แอนเตอร์ซินจ่ายหนึ่งหมื่นบาท ต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวา บัวแก้ว เดินจี้เข้าไปโดนหมัด ผาดำเอาหมัดซ้ายยันครับถีบขวายันไว้อีกครับ ว่าน็อกไม่ได้ครับยังน็อกไม่ได้ฟื้นแล้วครับบัวแก้ว เดินจี้เข้าไป โดนพายุหมัดโดนพายุแข้งขวาไปทีแล้ว หมัดขวาประคัดขวาไปที ถีบขวายันไว้อีก บัวแก้วโดนหมัดขวาของผาดำ ผาดำหมุนออกมา บัวแก้วต่อยซ้ายเอามั่งแล้วครับโดนหมัดขวาไปทีสองหมัดสามหมัดแล้วโดนโต้ด้วยหมัดซ้าย บัวแก้วเวียงมา หมดยกที่สองครับ
เพียงแค่ยกที่สองเท่านั้นนะครับดูเลยครับจังหวะที่บัวแก้วออกข้างแล้วโดนสวนตูมเดียวครับอย่างนี้เขาเรียกว่าหงายเก๋งครับแล้วก็แถมก้านคออีกต่างหาก โอ้กรรมการปิยะก็ถลาเข้าไป ทำท่าครับถ้าลงไปทีก็นับอีกทีเหมือนกันแล้วก็ขึ้นมาย้ำใหญ่เลยครับ ประคองตัวรอดมาได้ก็ยังไม่รู้ว่ายกที่สามจะเป็นอย่างไรนี่แหละครับก้านคอโอ้ผาดำแกแข้งดีเหลือเกินครับนี่ถ้าเตะก้านคอน็อกแล้วก็รับสดๆเยอะทีเดียวครับ นี่เพียงแค่คู่แรกนะครับสำหรับศึกเจ้ามวยไทยไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องอย่างไรครับศึกเจ้ามวยไทยก็ยังดุเด็ดเผ็ดมันเหมือนเดิมครับ
ชมยกที่สามท่านผู้ชมครับดูสิครับว่าบัวแก้วจะแก้อย่างไรนะครับโดนทั้งหมัดโดนทั้งแข้ง ผาดำไม่ยอมปล่อยนาทีทองแต่ว่ายังน็อกบัวแก้วไม่ได้ บัวแก้วเดินเลยครับ เมื่อกี้โดนก้านคอโดนหมัดขวาตอนสวนกลับครับ แต่ก็ยังไม่ น็อกไม่ได้ครับผาดำยังน็อกไม่ได้ได้แต่นับแปด บัวแก้วพยายามจะตีเข่า ต้องเร่งแล้วครับเพราะว่ายกที่แล้วนี่โดนย้ำไปเยอะเลยครับยกที่สอง ยกที่สามยัง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้แห้งชามน้ำชามนี่ยุ่งกันนะครับ เวียงมายังไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับบัวแก้วหลังจากยกสองโดนยำไปแล้ว ผาดำก็พยายามจะเน้นแล้วครับแม่โดนแข้งขวาของบัวแก้วเหมือนกัน ต่อยขวาไปทีต่อยขวาอีกทีครับตอนนี้แม่ลอยตามหมัดเลยครับเดี๋ยวดูภาพช้าจะเห็นครับท่านผู้ชมคงไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวครับตกเป็นอันว่าทางด้านของบัวแก้วชอเจริญศิริครับเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ นะครับ ผาดำนะครับผาดำเล่นซะนะครับบัวแก้วนี่โดนไปแบบชนิดที่ว่าไม่ต้องพูดอะไรดูครับ ดูภาพช้าครับท่านผู้ชมครับ ดูภาพช้าว่าโดนยังไงนี่ครับนี่นะครับขวาขวาไปอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับผาดำชนะเทคนิคน็อกเอาท์บัวแก้วชอเจริญศิริไปนะครับในยกที่สามนี่เองครับกรรมการปิยะนับไม่ต้องถึงสิบทีเดียวครับเดี๋ยวชมคู่ต่อไปครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี